เอ้มันจะเป็นคลินิก
โอเค
หมอผู้หญิงตอน
โอ้เจ็บมากเลยใช่ไหมคะ
หมอผู้หญิงไม่ไม่เจ็บเท่าไหร่ทีนี้ก็เลย
ใช่
มันจะมีห้าคอร์สเนาะ
โอ้ทำไปกี่คอร์สคะพีอาร์
ต้องไปเดือนละครั้ง
พี
เดือนละครั้ง แล้วทีเนี้ย
ทำไปครบห้าครั้งไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วทีนี้ก็เลยลองเปลี่ยนคลินิกดู เปลี่ยนคลินิกมันมันจะมีราคามันจะถูกถูกลง
อืม
เจอหมอผู้ชายโอ้รอบเดียวเข็ดเลย
มือหนัก
แบบ ไอ้นี่มาก
ใช่ แล้วก็ต้องเริ่มมาหักเหเป็นการสักแทนแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าทำอะไรมาไม่สำเร็จก็
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะเปลี่ยนไปอย่างอื่นไปก่อนนะเนาะ
ใช่
วันนี้เราก็เลยจะมาเป็นไรผมนะคะ ตอนนี้ช่างเจี๊ยบทำเป็นไรผมกับสักต่อจุดปิดให้แน่นๆเลย เพราะว่าให้ลูกค้าไว้เสยผมแล้วรู้สึกสบายใจตรงนี้จะมีความบาง
เวลาลมพัด
ใช่ เวลาลมพัดแล้วก็
บางทีนะอย่างอย่างเราเดินแบบอยู่ใต้อาคารใช่ไหมแล้วแบบโอ้ตายละไม่อยากเดินใช่ค่ะไม่อยากเดินผ่านเลยนะข้างบนนี่มองมาเห็นหมดเลยนะ
ใช่ อยากคนอื่นมองใช่ไหมคะข้างบน อืม ตอนนี้ก็
แล้วพอใส่หมวกนะพอถอดออกนี่แบบหัวแฟบเข้าหากันหมดโอ้
ใช่ เวลาเหงื่อออกใช่ไหมคะ ยิ่งแบบแบนไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วเราเป็นคนที่แบบ ทำงานแบบ ไอ อยู่นอก สถานที่อะไรเงี้ยมันมัน
ค่ะไม่ไม่มั่นใจนะคะ
มัน ใช่ค่ะเหงื่อ
เดี๋ยววันนี้จะทำให้มั่นใจเลยให้ชีวิตเปลี่ยนตรงส่วนบนเนี้ยต้องแน่นๆนะคะ
เหงื่อ
โอเค
เหงื่อออกนี่
โอเคทุกคนกรอบหน้าช่างเจี๊ยบเก็บเรียบร้อยหมดแล้วนะ จากตอนแรกที่มีความขาวตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเสยๆให้ดูเนาะ เนี่ยจะเห็นข้างล่างเหมือนแบบมีลายผมอ่อนๆนะคะ แล้วก็เนี่ยเนี่ยช่างเจี๊ยบเก็บละเอียดแบบนี้ แสงสีขาวคือแสงไฟนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างล่างจากที่เห็นเป็นหนังศีรษะขาวๆคือหายไปนะคะ เนี่ยจะเห็นเป็นแบบนี้แทน แบบมีความแบบเข้มขึ้นนะคะ เหมือนมีลายผมอ่อนอยู่ซ้อนอยู่ด้านล่าง แล้วก็ปกปิดส่วนที่มีหนังศีรษะบางๆได้อย่างดีนะคะ ก็เนี่ยเห็นไหมคะ ชัดเจนนะคะว่าออกมาแน่นมากๆเนาะ เนี่ย ตรงนี้ก็คือไม่ได้สักกับรอยที่มีตั้งแต่มีสักก็คือเนี่ยค่ะ เขาแบ่งเขตกันนะคะว่า ตรงตั้งแต่มีแบบว่ารอยสักไหลผมก็คือมีความทึบหนานะคะ เห็นไหมคะ ตั้งแต่ช่วงนี้มาเนี่ยไล่กลับมาเงี้ย ก็คือมีความทึบหนาขึ้นมาเห็นเป็นเส้นๆอยู่ด้านล่างเห็นนะคะ นี่ช่างเจี๊ยบให้ดูใกล้ๆกับส่วนที่ไม่ได้สักเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้ ตอนแรกคือมีความบางบางกว่านี้นะคะ ช่วงตรงที่รอยสักเราทำไปค่ะ แต่ว่าตรงนี้เขายังมีผมหนาอยู่แต่อยากให้เห็นความแตกต่างว่า ช่วงที่ไม่ได้สักกับช่วงที่สักคือเขาเห็นแตกต่างกันว่ามันเข้มขึ้นกว่าจริงๆนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ด้านบนจากที่มีความบางมากๆทุกคนดู หายไปเลยนะ ความบางหายไปเลย เนี่ยเหลือแต่แบบ เป็นผมเหมือนผมหนาปกติอะ เจี๊ยบไม่ได้เอาผมมาปิดอะไรนะ ทุกคนดูให้ดีๆนะคะว่าดูแน่นขึ้นนะคะเนี่ยค่ะ แสกตรงนี้จากตอนแรกที่มีความขาวหมดบริเวณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นเข้มสวยแบบนี้นะคะ แล้วก็ช็อตที่ถ่ายไปก่อนหน้านี้ก็คือเป็นแบบ มี ผมบางเจี๊ยบทำช่วงหน้าเสร็จเนาะ แล้วก็ถ่ายข้างหลัง ว่าตรงนี้ยังบางอยู่ตอนนี้ มาดูกันใกล้ๆเลยว่า ความบางไม่มีเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นเป็นเหมือนมีไรผมอยู่ด้านล่าง แล้วก็ปกปิดได้ดีมาก หายเลยค่ะ ความบางหายไปเลย เหลือแต่แบบว่า เนี่ย เหลือแต่ความเข้มที่มองไปด้านหลังก็คือ เดี๋ยวจะรวบผมลูกค้าให้สวยๆก่อนนะ จากตอนแรกที่มีความบางทุกคน แน่นมากๆ สวยมากค่ะ ดูสิคะ โอเคเลย